Ultra Rapid Fire นี่คือผมบอกเลยว่าผมไม่พลาดแน่นอน วันนี้นะครับผมจะมาเล่นแจ็คกันนะผมในโหมด Ultra Rapid Fire โดยการที่ผมจะเล่นในวันนี้ผมจะเล่น แจ็ค AP นะครับผมซึ่ง คือผมตอนแรกผมก็ไม่กล้าทำเท่าไหร่แต่ผมจะลองดูครับทุกคน Yippee โหมดที่รอคอยมานานแสนนานถูกต้องครับพี่ พี่ว่าไงผมก็ว่างั้น มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เจ๊เจ๊ เออ โดน อ้าว เฮ้ยเฮียมังกรไอ้มังกรตัวใหม่นี่ว่า Smolder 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 โอ้โหเฮียตัวเฮียอะไรเนี่ย เฮีย เดี๋ยวไปหนึ่ง เอ้าเฮียกูซื้ออะไรไม่ได้ดีกว่าทำไมเพื่ออะไร ผมไปแล้วครับหมอ หมอครับ ผมพร้อมแล้วครับ ผมจะเล่นกูมึงให้กูเล่นมิดเหรอได้นะไม่ว่ากัน
The end of the world isn't gonna stop itself.
ก็มันก็จะเล่นยากหน่อยนะน้องพอเล่นนี่ก็ไปล่างก็ได้ทางนั้นอ่ะ เอาแหละครับทุกคนในภารกิจในวันนี้นะครับผมเราก็จะทำการซื้อ Storm Surge ไปชิ้นแรกชิ้น 2 เป็น Lich Bane นะครับผมส่วน Tear ผมออกมากวนตีนเฉยๆไม่มีอะไร <laughs> Tear ผมออกมากวนตีนเฉยๆครับ โดนนะไอ้เหี้ย <laughs> โดนใจควาย <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่นะ กูหมายถึงการเล่นอะไม่เท่าไหร่หรอก มาครับเดี๋ยว ของที่เราจะ เอาออกในรอบนี้ก็อย่างที่บอกไป Storm Surge Lich Bane นะผม Storm Surge นี่บอกเลยว่าไม่พลาดแน่นอน ส่วน Lich Bane นั้นเดี๋ยวค่อยพิจารณาในการตัดสินใจอีกทีหนึ่ง โดนนะไอ้เหี้ย <laughs> จริงๆมันไม่ควรแฝงแหละแต่ช่างมันเถอะ ฮ่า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 รอบนี้ผมเอา Dark Harvest มาด้วยยังไงแล้ว มา โดนไส้เหี้ย โดนไส้ นี่แน่ ฮ่าฮ่า ฮ่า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 แกน่ะ เอาเหี้ยกูจะ bro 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 บอกเลยว่าไม่พลาดผมอะ ว้า ช่วยดูด้วยไอ้ยา เขีย กลับดีกว่ากลับบ้านดีกว่า ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วสมชายกลับบ้านดีกว่า อะไรไปไหนไปไหนไปไหนอุ้ยเดี๋ยวกลาง3ตัว2ตัวเลยเหรอ ไป รู้จักใจ AP ป่ะน้อง เอาเหี้ยโอ้โอ้ โอ้โอ้ บ้าชาโคอ๋อชาโคป่าเหรอ นึกว่าหมอนี้จะไม่มีป่าซะอีกนะ นึกว่าเกมนี้จะไม่มีป่าแล้วเนี่ย หมายถึงว่าแมปเนี้ย <laughs> 416แล้ว <laughs> เอาไงเอาไงเพื่อน เออ โอเคโอเคโอเค thank you thank you thank you so โอ้เชียร์ละ <laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เดี๋ยว ไอ้เหี้ยโดน shutdown คิวกูหายหมด damn โอเคดังน้อยเราได้ Storm Surge แล้ว ชิ้นแรกครับต่อไป Lich Bane มา แถมคาถานั่นด้วย ไป ว้าว แจ๋ว โห ไอ้ยะ Dark Harvest 15หน่วยแล้ว Dark Harvest เยอะแล้วครับพี่ นะเรา โอ้โอ้ อย่าละ พี่ครับพี่อย่าละ โอ้โอ้ โอ้ พี่ครับอย่ายุ่งกับกูอย่ายุ่งกับผมอย่ายุ่งกับผมผมวิ่งมาแล้ว เฮียมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่ง โอ้ โอ้ ไม่ เรียกฝันร้ายเลยกู โอ้ผมฝันร้ายแล้วทุกคนโอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ Lich Bane เรายังควรออกอยู่ไหม ออกแหละ <laughs> ไม่มีใครตอบผมได้ไม่มีใครตอบผมได้นอกจากตัวเอง โอเคเดี๋ยว
Can't tell if you just got lucky or if that took.
โอเค ก็ damage แล้วก็ ก็ใช้ได้นะ
Welcome.
<laughs> ผมกำลังนึกได้เล่นอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเราเอา Jax AP ไปเล่นแบบปกติล่ะ นั่นสินะ เออ โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห แทบไม่ได้ยืน ไอ้แทบไม่ได้เดิน ได้โอ้โหดีนี่ก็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 นี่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  โอ้ โหโดนเรียบร้อยแตกโอ้โห เอาแหละ
Now I put my serious helmet on.
ยังนอนนาว ดอกนี้แรงถูกต้องนะเพื่อน ปกตินี่ เราจะ เอาไงต่อดีครับจากชีวิตนี้
Sword and shield beat old
มา โอ้ย โอ้โห แดมเอาเชือกอัพผิด <laughs> เดี๋ยวกูตาย จัดการที ต่อไป Shadow Flame สุภาพด้วยครับ <laughs> สุภาพด้วยครับไม่เชื่อ โอเคโอเคโอเคขอโทษครับ ต้องสุภาพด้วยนะครับ ได้เลยผมจะเล่นแบบสุภาพ เฮ้ยเดี๋ยวมันเปิด Predator อ๋อมันมา Predator มา โอ้ โอ้โห โอเคเอามา Lich Bane มาละ
These old bones haven't failed me yet.
ครับน้อง น้องว่าไงพี่ก็ว่างั้น โอ้โห thank you เอ้า <laughs> เอ้า โอ้โห เอ้า เจ็บ แดม น้ำแข็งแพ้ไฟเหรอ ไม่ด้วยเหรอ เหี้ย โอ้โหเรียบร้อยดิเฮ้ยยัง มาดิ เรียบร้อยตาย เฮ้ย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  โอเค โอเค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 ไปด้วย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 วิ่ง มึงไปไหน อยากรู้ว่า Counter Strike กู damage เท่าไหร่วะ275บวกกับ 3.5% ของพลังชีวิตโอ้ ก็แรงนะ มีบอกตามเปอร์เซ็นต์ด้วยเล่นด้วยไหม ปังปัง ปังปัง เคลียร์หน้าตายเถอะทั้งนั้นนะ ไอ้โง่ ไอ้เหี้ยโอ้ โอ้โอ้โอ้ มาฮ่อฮ่อ ฮ่อฮ่อโอ้โห เจ็บไหมล่ะพี่ชาย โอ้ เชี่ย15-6โคตรแรง เป็นแจ็คที่แรงมาก แต่เล่นปกติอาจจะไม่น่านะ ไม่น่าเฉยๆ ตายตายตายไหม โอ้โห หายเลยทรันเดอร์หายเลยทรันเดอร์หายไปเลย โดนเตรียมโดนเล่นแน่ไอ้ปรีด เฮ้ยเอาว่ะสมอลเดอร์โอ้โหสมอลเดอร์โดน ลุมศอกเขาให้ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าพอมี Shadow Flame แล้วเรามันจะแรงได้ขนาดไหน ความเสียหายเวทกับ Critical ติด Critical สกิลติด Critical วงเล็บเปิดเวทกับ จริง
How many eyes?
เชื่อถ้าโมเดลออกเนี่ยมันน่าจะชิบหายอยู่ เอาล่ะไป ไปครับ Hello you want some Oh you want some
Your turret has been destroyed. Slain.
เชี่ยแม่งกูโดน กู โอ้ เจ็บนะเจ็บเจ็บกูถือว่าเจ็บอยู่ รอบาดอนก่อนนะมึงนะ
An enemy has been slain.
อ้าวแล้วกูอัพหนึ่งมาทำไมวะในเมื่อมัน
An enemy has been slain.
เชี่ยกู ลืมไปแล้วว่าหนึ่งมันเป็นกายภาพนี่หว่า ถ้าคิดในแง่ดีคือโดดไวขึ้น
Been slain.
ถ้าคิดในแง่ร้ายคือ กูโทรเกม
An enemy has been slain.
ไปแล้ว
An ally has been slain.
ตายเหี้ย
An enemy has been slain.
ไอ สัตว์เรียบร้อยละ
Enemy double kill.
Felt lost before, but you know, I never felt the fear.
โอ้โห โอ้ว้าว โอ้เชี่ยอย่างเฮียเลยแย่แล้ว แย่แล้วอันนี้แย่แย่จริง แย่ของจริงเลย โอ้ยเชี่ยมันออกฟูลแทงเลยเหรอ โอ้โห อ๋อเฮียมีมินเนี่ยนสาม ไปแล้วสมอลเดอร์จัดการมันสมอลเดอร์ ปิ้ว ปิ้ว น้องเป็นอะไรน้องเป็น AD เหรอ อ๋อ โอ้โห จบสิ้นนะกู <laughs> ไป เอา เชี่ย
An enemy has been slain.
เชี่ยมันเกือบไม่ทันละเกือบไม่ทันละเมื่อกี้เกือบไม่ทันละ ไป
An ally has been slain.
Damage มันก็700เหรอ700เลยเหรอวะ
An enemy has been slain.
ถ้าทุบอะ
Boldness is earned win after win.
โอ้โห
Has destroyed a turret.
ไปแล้วไปแล้วไปเอ็นเกมไปเอ็นเกม 15 นาที โอ้ only 15 minutes โคตรไวเลย ไวไวสุดๆ อะไร ใช่มามันเล่นอยู่ มันตีเต็มนี่หว่า กูลืมไป เดี๋ยวเล่นสักสองสามตา จบแล้วตาหนึ่งเดี๋ยวสักสองสามตา เดี๋ยวไปกลับไปเล่น rank ดีกว่า ตอนนี้กูให้ลิซาดากัน อยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นเกม เชื่อแต่แจ็ค แจ็คอันนี้ เดี๋ยวลองเล่นใหม่ที ขอใหม่ที เอ้ยเมื่อกี้กูลืมดู damage damage กูเยอะปะวะ เมื่อกี้กูลืมดู damage damage กูเยอะปะวะ ลืมดู damage วะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อนนะ นี่นี่นี่ ก็ไม่เยอะเท่าลิซันด้าฮะ ลิซันด้าเยอะกว่า